สวัสดีครับ ผมอาจารย์สุลต่าน ต้องขอขอบคุณผู้ติดตามทุกๆท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมในช่องของผมนะครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการติดตามรายละเอียดเพิ่มเติม ท่านสามารถเข้าไปได้ที่ Facebook Page ร้อยดาวกระทบดวงครับ สำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นส่วนของเดือนพฤษภาคมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่จะเป็นคำพยากรณ์ของท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ราศีกรกฎครับ ทีนี้เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลา ผมก็ขอเข้าเรื่องในหมวดคำพยากรณ์เลยแล้วกันครับ ลัคนาราศีกรกฎในช่วงครึ่งเดือนแรกก็จะมีดาวบาปเคราะห์มฤตยูเกศเสาได้ทำมุมเบียนลัคนาราศีกรกฎครับ จึงส่งผลทำให้ในช่วงครึ่งเดือนแรกนั้น ตัวท่านเองมักจะมีอุปสรรคในการดำเนินชีวิต ทำอะไรมักจะติดขัดมักมีภาระและมักเหนื่อยในระยะนี้ ต้องระวังขัดแย้งกับหุ้นส่วนหรืออาจจะหมายถึงคู่ครองเอาไว้บ้างครับ ในดวงชะตาของตัวท่านเองนะครับ เพื่อนฝูงคนรอบข้างในช่วงครึ่งเดือนแรก รวมถึงคนในครอบครัวด้วยอย่างน้อยก็ยังอุปถัมภ์ช่วยเหลือดี ชีวิตก็ยังมีคนสนับสนุนครับ พอในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้ว ดาวพระเกตได้ยกย้ายราศีออกไป เรื่องร้ายๆเรื่องไม่ดีที่สร้างความเหน็ดเหนื่อยในชีวิตท่านก็จะเบาลงแล้วก็คลี่คลายลงไปนั่นเองนะครับ แต่ในระยะนั้นอาจจะมีบ้างที่ต้องระวังขัดแย้งกับบุตรหลาน หรือบางทีผู้ใหญ่ให้โทษได้ครับ วาสนาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองของลัคนาราศีกรกฎนั้น ในช่วงครึ่งเดือนแรกพระอาทิตย์ดาวการเงินโคจรเป็นอุดมีพฤหัสบดีโยกหลังครับ ในมุมนี้ช่วงครึ่งเดือนแรกการเงินของตัวท่านเองถือว่าดีมีความก้าวหน้า ตัวท่านเองสามารถที่จะหาเงินได้พอสมควรบางท่านมีโชคแบบฟลุกๆครับ หรือบางท่านก็อาจจะได้เงินประเภทเงินชดเชย แต่อย่างน้อยดาวบาปเคราะห์ก็ยังเบียนดาวการเงินครับ ช่วงครึ่งเดือนแรกภาระรายจ่ายค่อนข้างจะมีมากเป็นธรรมดา บางท่านอาจจะเสียเงินไปกับเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องในครอบครัวหรือเสียเงินไปกับเพศตรงข้าม บางท่านก็เสียเงินไปกับหุ้นส่วนครับ ในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วนะครับ อาทิตย์การเงินจรเข้าสู่ภพลาภะ อย่างน้อยนะครับ ถือว่าช่วงครึ่งเดือนหลัง การเงินก็ยังดำเนินไปได้ การเงินยังมีความคล่องตัว มักมีคนสนับสนุนช่วยเหลือทางด้านการเงินครับ วาสนาเกี่ยวกับเรื่องของการงานของลัคนาราศีกรกฎนั้น อาทิตย์โคจรเป็นอุดเข้าสู่ภพการงาน ถือว่าการงานตัวท่านเองยังมีความโดดเด่นยังมีความก้าวหน้า บางท่านก็มีโครงการใหญ่ๆเข้ามา ถือว่าโดยรวมการงานท่านในช่วงครึ่งเดือนแรกก็สามารถที่จะดำเนินไปได้ครับ มีโอกาสได้ทำงานร่วมกับเพื่อน มีโอกาสที่จะได้ริเริ่มอะไรใหม่ๆ แต่ว่าภาระความเหน็ดเหนื่อยของตัวท่านเองเกี่ยวกับเรื่องของการงานถือว่ามีพอสมควรครับ การงานกว่าจะสำเร็จนั้นไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด ต้องระวังขัดแย้งกับหุ้นส่วนคนร่วมงานเอาไว้บ้างครับ รวมถึงต้องระวังผู้ใหญ่ให้โทษ บางท่านก็มีจุดเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของการงานเกิดขึ้นได้ ในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วนะครับ ดาวพระเกตย้ายราศีความหนักความเหนื่อยเบาลงนะครับ แต่อุปสรรคปัญหายังไม่หมด แต่อย่างน้อยนะครับ วิถีชีวิตเกี่ยวกับเรื่องของการงานท่านก็ยังดำเนินไปได้ครับ สำหรับท่านที่ค้าขายหรือมีธุรกิจเป็นของตนเองนั้น โดยมากการค้าของตัวท่านเองก็ยังสามารถดำเนินต่อไปได้ แต่อุปสรรคระหว่างทางถือว่าจะมีพอสมควรครับ สำหรับวาสนาเรื่องความรักของลัคนาราศีกรกฎนั้น ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้ว จะมีมฤตยูเกตได้ทำมุมเบียนดาวพระเสาร์เป็นดาวคู่ครองครับ จึงส่งผลทำให้โดยมากความรักมักไม่ราบรื่นครับในเดือนนี้ บางท่านก็มักจะดูห่างๆกับคู่ครองในระยะนี้ด้วยครับ รวมถึงต้องระวังคู่ครองมีอุปสรรคในการดำเนินชีวิตมักเหน็ดเหนื่อย บางท่านก็คู่ครองก็มักจะสุขภาพไม่ดีในระยะนี้ครับ พอในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วนะครับ โดยรวมพระเกตยกย้ายราศีออกไป ถือว่าอุปสรรคปัญหาค่อนข้างจะเบาลง แต่ว่าท่านก็ไม่ควรประมาทในการดำเนินชีวิตเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองครับ ชีวิตสมรสต้องมีสติไว้ให้มาก หากท่านนะครับยังโสดหรือยังไม่มีคู่ครอง หากท่านรักใครชอบใครสักคนในระยะนี้ครับ โดยมากโชคทางด้านความรักก็มักจะอยู่ในช่วงครึ่งเดือนหลัง และคนที่ต้องโฉลกมักจะเป็นคนไกล คนต่างชาติ รวมถึงนะครับอาจจะหมายถึงคนที่เคยทำงานมาด้วยกัน หรือคนที่เคยเรียนมาด้วยกันก็เป็นได้ครับ สำหรับลัคนาราศีกรกฎก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ